สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
จะเดินด้วย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่โครงการคชอาณาจักรแล้วนะคะ สองพี่น้องของเราวันนี้ มารับแขกนะคะ วันนี้ โอ้ ฮะ อะไรนะ
กับหมอ
ขึ้นรถไปกับหมอ
ไปกับหมออีกแล้ว
ดูค่ะ ไปกับหมออีกแล้ว
ไปกับหมอตลอดเลยไปกับหมอตลอดเลย
ดูว่าเตรียมเสื้อผ้ามาพร้อมนะครับวันนี้จะทำอะไรครับ ฮะ
เล่นน้
เราจะไปเล่นน้ำโอ้โหอากาศหนาวๆนะคะ ฮะ นี่วันนี้กี่เชือกคุณหมอวันนี้กี่เชือก
สิบห้า
ฮะ
ห้าหรือเปล่า
สิบหกโอ้โหแดงบอกว่าสิบหกเชือกนะวันนี้ นู่นนะคะ เดินไปแล้วค่ะ แซมสั้นขวัญเมืองก็เข้าป่าไปแล้วนะคะ อืมนี่สาวน้ำผึ้งก็มานะคะ สาวน้ำผึ้ง ท้ายสุดสีดอสิริมงคลนะคะ ตอนนี้คลิปนี้เรามาไม่ทัน พี่แซมกับพี่ขวัญนะคะล่วงหน้าไปก่อนแล้ว
ำไม่ถ่ายพี่แทนพี่ขวัญแล้ว
เหรอ อืม
เงินแน่น
เนื้อแน่นมาก หน้านี้ใครๆก็ต้องการเนี่ยไปกอดกลางคืนนี่ แน่นมากเลยนะเนี่ย
มันจะไม่คาบรองเท้าต่อไปเนาะ
เท่าไหร่ละ
โอ้ยไม่ใช่ห้าสิบจะอยู่ไหมล่ะ
เขาบอกว่าสี่สิบแปดเมื่อกี้
เออสี่สิบแปดนานๆแล้วสี่สิบแปดน่ะ
เดี๋ยวมันคงวิ่งลงไปด้วยแหละมั้ง
นะ ไปแล้วค่ะ ตอนนี้ช้างก็เข้าป่าแล้วนะ
ไปเตรียมตัวมาอาบน้ำเลยใช่ไหม
ใช่เตรียมตัวมาแล้ว เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปดักรอทางน้ำชีกันเลยนะคะ อืมเพราะว่าเราไม่ได้เดินเข้าป่าไปด้วยนะคะ
ไม่ได้ใส่จริงไหมนี่
เอ๊ะ
แต่แล้วสิไม่เห็นนี่
เออป้าช้างกี่เชือก
เออดูจับดูสิ
ช้างกี่เชือกที่อะไรนะ
ไป บอกว่าเอาเสื้อไปไว้ในรถมอไซค์แม่
ยังไปกับหมอเด้อ
โอ้ยไปหมอเอาเสื้อไปไว้ในรถ โอ้โห จะไปกับคุณหมอนะคะ
คุณหมอรอผมด้วย
คุณหมอรอผมด้วย
โอ้ อันนี้ยี่ห้อนี้ประมาณคู่ละ ยี่สิบบาทบนหลาคู่ละประมาณสอง
เออ ระวังกลับมาหมาคาบไปคนละคู่คนละข้างนะ
คู่ละพันคู่ละพันนี่คือแบบ
เออ
เลือกค่าไทย
น่ะเป็นรองเท้าของนักท่องเที่ยวนะคะ
โอ้แบรนด์ได้มีดอะไรวะน่ะ
หมายถึงเจ้าของหมาใช่ไหม
แบรนด์ได้มีดอะไรวะ
โอ้โหหมูแบนวันนี้ จะไปกับ ทีมคุณหมอนะคะ
ว่าแบรนด์
อาเบน
เสื้อมันตัวเล็กหรือคนตัวใหญ่
ฮะ เสื้อมันหด เสื้อมันหด ซักบ่อยแล้วมันหด
นะแต่ก่อนมันหลวมๆไม่ใช่เหรอ
ไม่หลวมแล้ว
ไม่หลวมแล้ว
ไม่เดินตามเขาเหรอ จะไปรับที่นู่นเลยนะ
อ่าเดี๋ยวเราไปดักรอที่นู่นกันเลยนะคะดูแบรนด์ไม่ได้ไปกับแม่นะคะดูไม่สนใจแม่แล้วไปกับทีมคุณหมอเลยนะคะมา ส่วนคุณแม่ก็นี่ค่ะ มอเตอร์ไซค์ค่ะไปรอที่น้ำชีกันเลยค่ะตอนนี้เราก็ มารออยู่ที่นี่นะคะ น้ำชีแล้วนะคะดูบรรยากาศนะคะ โอ้สวยงามมากเลยนะคะโน่นนูแดงของเรา กลมกลืนมากค่ะ ไปกับทีมคุณหมอนะคะตอนนี้ ทางเจ้าหน้าที่น่าจะทำการปรับ สถานที่นะคะน่าจะมีโครงการอะไรสักอย่างนะคะนี่ อาจจะมีมาตั้งแคมป์ กางเต็นท์ นะคะอยู่ตรงสถานที่แห่งนี้นะคะดูปรับพื้นที่ ไว้รอต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ อืม อ่ะเดี๋ยวเรารอ ทีม อ่าช้างนะคะ อืมพานักท่องเที่ยวนะคะเดินป่าอยู่นะคะเดี๋ยวก็น่าจะออกมาทางฝั่งโน้นนะคะ อ่ะรอกันเลยตอนนี้ออกมาแล้วนะคะนน
ลองดู ถ้าจมก็จมนั่นแหละ
โอ้เชือกแรกน่าจะเป็นใครอรไทยหรือเปล่า อืมอรไทยนะคะ โอ้โอ้โอ้นน
ตื่นหมา
โอ้มีหมาด้วยบางเชือกยกหางแล้ว อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้ มาดูนะคะ โอ้โอ้ มาแล้วค่ะเราดูนะคะว่าเชือกไหนจะพาแขก อ่าเล่นน้ำหรือเปล่านะคะโอ้นู่นมีแต่ช้างสาวๆด้วย มีแค่สองหนุ่มแซมสันขวัญเมืองของเรานู่นนะคะนู่นเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนู่น แล้วก็ไหนนอสีโดสิริมงคล ยังไม่มา นู่น โอ้โหวิวธรรมชาตินะคะโอ้ท่านใดสนใจอยากจะมา ทัวร์แบบนี้โอ้โอ้อรไทยอรไทย โอ้
ไม่เล่นแล้ว
มัน ไม่ใช่มันน่าจะเป็นอันนั้นน่ะ เออมันลึก มันลึกตรงนั้นน่ะ
แม่ลงน้ำได้ยัง
โอ้ตรงนั้นน่าจะเป็นแอ่งน้ำลึกนะคะ แอ่งน้ำลึก โอ้โอ้โอ้ <laughs> เพราะว่าตรงนั้นน้ำลึกนะคะน้ำลึก
ก็บอกว่าใช้อยู่ว่ามันไม่เคยลงตรงนั้น
เออ
ลงได้ยังเขาคุณพ่อแม่ เอฟ ซี
คือบ่เรื่องบันในเรื่องงานคือว่างานกว่าพี่
ตรงไหน
พ่อแม่
ตรงไหน ก็ไม่จะให้เขาเดินลงไปนี่
อืม
ไม่ใช่ลงไปใช้บอกตรงนั้นมันไม่เคยลง มันต้องมาเดินตรงดินแข็งเนี่ย
ยังไม่ออกมาบ่ ยังออกมาไม่หมดหรือเปล่า อันนี้กี่ตัวแล้วนี่ โอ้ฮะหลบไปทางนู้นไง
คุณแม่ครับ
เห็นไหมหนุนโอ้โหคึกคักแล้วคึกคักแล้ว
โอ้ ในแม่
โอ้โหแต่ละเชือกนะคะเพราะว่ามีแต่สาวๆเลย
ถ้าเราลงน้ำพร้อมเขาหน่อย
ช้างอันตราย
แล้วตรงตรงตรงที่ช้างไม่อยู่
โอ้ อันนี้เป็น อ่าน่าจะเป็นหนุ่มๆ ชาวต่างชาตินะคะนี่ มาแล้วนี่พี่แซมนะคะนู่นพี่ขวัญกับมองเต้ยนู่น โอ้ ฟิตฟัดโปรไฟล์เลย ผู้ใดมีโทรศัพท์ก็เก็บไว้ <laughs> เออเนี่ยอาจารย์เต้ยพูดอะไรกับฝรั่งเห็นไหมถ้าพี่เต้ยนั่งกับผู้บ่าวอย่างนี้ไม่ต้องเรียกพ่อใช่ไหม ถ้านั่งกับอะไรถึงเรียกพ่อ
สาว
โอ้ <laughs> ถ้าพี่เต้ยนั่งกับสาวถึงเรียกว่า
พอ
ถ้านั่งกับผู้ชายแบบนี้เลย
พี่เต้ย
โอ้เรียกพี่เต้ย
ไม่ครับ เดี๋ยวหาตรงที่ไม่มีช้าง
อืมเดี๋ยวให้ช้างมันไปหมดก่อน นี่ โอ้ต้องเก็บโทรศัพท์นักท่องเที่ยวก่อนค่ะเพราะว่าถ้าช้างลงเล่นน้ำ เดี๋ยวอาจจะเปียกได้นะคะ
อาจจะพัง
อืม มาแล้วโอ้นู่นอีกกลุ่มหนึ่งเพิ่งออกมาจาก
ปลา
เพิ่งออกมาจากป่าเลยค่ะนู่น โอ้หลายเชือกอยู่ตรงนี้กี่เชือกงาได้นับไหม
ไม่อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืม
เจ็ดเจ็ดเชือก
โอ้มาดูทางนี้ เขาจะลงน้ำกันแล้วเขาจะลงน้ำกันแล้ว
เอ้ยลงเลย
<laughs> พี่เต้ยลงเลยโทรศัพท์พี่เต้ยอาจจะเปียกไหม
พี่เต้ยโทรศัพท์พี่เต้ยจะเปียกไหม
<laughs> โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วแต่ละเชือกลงน้ำแล้วนะคะโอ้โห
ต่อไปก็ตาหนู
ฮะ
ไปก็ตัน
ตาหนู
ตรงไหนที่ไม่มีช้างบ้างอะครับ
โอ้ยไปเล่นคนเดียวไม่ได้อันตรายเดี๋ยวจมน้ำ ไปแล้วไปแล้ว
ถ้าลองตกตรงขอบขอบนี่ล่ะ
อืม มันหนาว มุมมุมด้านบนนะคะ โอ้โหสนุกสนานโอ้ ผู้ใดตกล่ะ <laughs> ปันนรไทยวะ ถูกใจนะคะถูกใจชาวต่างชาติเขาคงไม่หนาวนะคะแบบนี้ถ้าเป็นเรานี่หนาว ขนาดหนูแดงยังอยากลงน้ำแล้วลงอีก
ไม่ได้เล่น
ใครจะไปดูแลล่ะ เออ น่าสงสาร
ตรงนี้ก็ได้นี่
เออตรงนี้ยังไง
ตรงนี้เลย
โอ้ดูดูพี่เตยทำอะไรอย่างนั้นโอ้โดนเป่าเป่า
มันไม่ลึกหรอกค่ะตรงนี้
โอ้
บรรยากาศร้อนมาก
เออบรรยากาศร้อนมากหมูแดงบอกนะคะเดี๋ยวช้างยังมาไม่ครบ นู่นไปเล่นริมทางนู่นนู่น ริมริมเด้อ
ทอด
นี่ถอด อย่าลงไปลึกนะ โอ้ด้านนู้นก็กำลังมานะคะนู่น แล้วแต่งา โอ้โหสนุกสนาน อ้าวพี่ขวัญดูพี่ขวัญทำอะไร <laughs> ควานเปียกแล้วครับควานเปียกแล้ว เอ้าเอ้า โอ้เอาทีนี้ควานก็แกล้งกันเองอะ แต่ละเชือกให้เป่าไม่ยอมเป่าเอ้า โอ้เราไปดู ช้างอีกเชือกหนึ่งนะคะช้างอีกเชือกหนึ่งกำลังลงน้ำอยู่นะคะด้านนู้น นู่นโอ้โหคุณมีบอดี้การ์ดนะคะคุณหมอ หมอนัดเป็นคนดูแลนะคะนู่น <laughs> นู่น ช้างนู้นก็สนุกเหมือนกันค่ะอยากลงน้ำ โอ้ยังก็เล่นสงกรานต์กันเลยกันเนาะ อ๋อ ท่านใดสนใจอยากจะมาทัวร์แบบนี้ทริปแบบนี้ก็เชิญได้เลยนะคะที่โครงการคชอาณาจักรนะคะ อืม สนุกสนานกันใหญ่นะคะสนุกสุดก็นู่นละค่ะเยอะ อ่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะในช่องของเรานะคะสำหรับคลิปนี้ กดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าไลค์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ